เงินเอามามอบให้เพิ่นและเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
พี่น้องทั้งหลาย
พี่น้องทั้ง
เงินน่ะนะ
สามหมื่นเก้า
เงินพันเอ็ดกับห้าดอน
บ่าวเตียง
แต่ว่าเอาเป็นเงินบาทให้เพิ่นตีตามเลทนั่นล่ะ
เป็นสามหมื่นเก้าพันบาทเลยกำไรค่ะ
39,000
สองหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าพันบาทตามรถ
คิดกันเลยมาตอนนั้นนะ
โดยโดยอาจั่งใดก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะทาง
โดย
หนึ่ง
ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดซุผู้ซุคนนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นก็ว่ามันหลายแรงก็เลยบ่ได้ออกชื่อออกเสียงเนาะ
เออหลายคนมันหลายคนออกชื่อบ่ได้
อ่าโดยก็มีแต่ว่าให้
มีแต่ออกชื่อ
ได้บุญได้กุศล
มีแต่ออก
ขบวน
หลายๆเด้
ออกชื่อสมาคมเขา
อเนาะ โดยอ่าทางผู้ใหญ่ใจบุญที่อ่าช่วยเหลือเนาะอ่าคนทุกข์คนยากในสปป.ลาวเราก็ขอให้ทุกท่านจงอยู่ดีมีแรงเนาะสุขภาพแข็งแรงเด้อขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานอายุมั่นขวัญยืน นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบมือมาขอให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้อย่าให้มาพานมารให้อย่าให้มาเบียด และขี้เดียดจังไรอย่าให้มีมาใกล้เด้อบ่ว่าสิธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานนั้นๆ ตลอดปีและตลอดไปเนาะผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุผู้ทุกคนรวมอ่ารวมถึงทั้งพ่อทั้งแม่
โดย
เบิดสุผู้ทุกคน
เนาะพี่น้องเนาะทางให้เตียงเนาะเดินทางมาถึงแล้วพี่น้องเนาะก็พร้อมทางอ่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอ่าเดินทางมุ่งหน้าเข้ามาบ้านเรือนซานสาวจ้อยสาวแตวพี่น้องเนาะเอาจังใดก็ต้องขอกราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะในก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเหวียดบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ย
ก็ก็โอเคอยู่สับนี่มามาเมื่อ
บ้านเฮานี่หนาวแล้วจ้ะ
ใครจะมีลม
วานนี้ที่อ่อนเนาะ
โดย
โดย
อากาศเย็นให้มันลมหนาวพี่น้อง
ว่าจังได
เอาเริ่มแล้วแหล้วเอาว่าสิมามอบ
เออ บอกเพิ่นไหมว่าสิเฮ็ดจังไดเงินหั่น
มอบเงินมอบคำให้
มอบเงินให้เฮ็ดแบบใดก็
อันน่ะ
จั่งใด
เงินหั่นก็มอบอันก็เงินสมาคมอันที่ว่าโทรมา
อ๋อ
ปรึกษาตอนนั้นแหละ
อาๆๆ
เพราะว่ามันบ่แม่นหยังอันแม่หั่นเห็นบ่ฝากมาแตะกี้หั่น
อา
ว่าสิให้ออกชื่อบ่ฝากมาหั่นแม่ก็ว่าบ่ให้ออกชื่อดอก
โดย
แล้วแต่
อืม
เฮาเฮ็ดกินเฮ็ดทานก็แล้วแต่เทวดาเพิ่นก็เห็นเนาะอันนั้นน่ะ
โอ้ยเพิ่นเชื่อเทวดานอนหลับบ่เห็นได้
อันนี้หันเงินมัน เออ แล้วบัดนี้หันอันนี้มันเงินส่วนรวมเฮา
แม่นบ่
โอ้ยไปเว้านั่นนั่นเนาะ
บ่อยากให้เพิ่นน่ะนะ
นี่ว่า
บ่อยากให้เพิ่น
เปียกนั่งอยู่
นั่ง
มีความ
โต๊ะใช่ปะ
นั่งโต๊ะคุณว่าเหรอ
เบา นั่นให้เฮา
นั่งโต๊ะใช่ปะเปียก
นั่งโต๊ะป่ะ
อะนะ
เออนั่งนี่ก็ได้เออ
ว่าป้า
เออ
นี่ก็ได้
เออไปไป
โดย
ไปนั่งรถไปนั่งรถ
นั่งโต๊ะนั่งโต๊ะบ่ตา
พอเราเมื่อยขับรถเออ
พอแล้ว เออ
แล้วเงินท่านน่ะนะมีพันเอ็ดกับเสาห้าดอน
จะเป็นเจ้ายางหมอบยางก้มเนาะตา
แล้ววันนี้เอาเงินบาทก็ได้เหรอ เอาเงินบาทก็ได้บ่
ได้เบิดแหม
เออ
เงินบาทเงินกีบก็ได้เพราะว่าเราก็ถ้าเป็นเงินดอลเราก็ไปแลกคือเก่า
เพราะว่าเงินดอนถ้ามันมันเป็นเงินเก่ายานมันไปแตกยาก
แม่นๆแตกมันก็ลุบอีก
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเงินใหม่มันซอกยากยาก
โดยโดย
ไปหาแลกอยู่เจใดออกมาก็เป็นเงินเก่าออกมาคือเก่าก็เลยว่าโอ๊ย
แม่นแม่อยู่ก็บ่ได้เนาะ
อันน่ะเว้าเรื่องเงินน่ะมันเป็นเงินของอันน่ะสมาคมเขาเจ้า
โดยโดย
อืม
เงินของสมาคม
ข้อยนี่ล่ะเป็นเป็นหัวหน้าสมาคมเขาบัดนี้มันสำหรับคนตายแล้วก็เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้นะเก็บไปให้คนตาย
เป็นหัวหน้าสมาคมว่าซั่นซะ
แล้วบัดนี้มันมันเหลือหน่อยแล้วบัดนี้ยกเลิกกัน
ตัวนี้หั้นบ่แม่นเงินเก็บจังซั้นแบบสมาคมออก
ยกเลิกสมาคมแล้วบัดนี้
ออกเฮ็ดบุญกันเลยหารายได้อะนะ
บัดนี้เงินมันก็เหลืออยู่ มันเหลือถามให้ไผไผก็บ่เอา
ถามแบ่งกันแล้วไผก็ว่าบ่เอา
แล้วบัดนี้เขาเลยว่าเอามอบให้วัดท่านสิไปมอบให้วัด
ก็เลยว่า
มันก็วัดเพิ่นกินทานหลายแล้วเด้เนาะมันบ่มีคนกินคนทาน
โดยโดยโดย
ก็เลยว่ามองเห็นพวกเจ้าอยู่พี่ข่อยเบิ่งพวกเจ้าอยู่ซุมื้อเด้เนาะ
โดยโดย
โดย
ข่อยจึงว่ามองเห็นพวกเจ้าอยู่ซุพี่มืออยู่พี่อ้าวว่าก็บ่ถือ
ลุงตื่นเต้นลุง
พวกเจ้าก็อยู่ซื้อซ่องข่อยหลายเด้อข่อยก็อายผู้เนาะ
พ่อพ่อนี่พ่อพี่ลูกคนเดียวนี่ลูก
เออ เออ
แม่น
ว่าพ่อ
อ่า
มาหา YouTube มันจะเป็นจัง
หลายหลาย
เออ
นี้
คน
หมู่ข่อยอยู่พุ่นเขาก็เบิ่งเขาก็เห็นบอลหมดแล้วน่ะ
อัน อันนี้ทีมงานขึ้นเชฟโปนชื่อนะแต่ประชาชน
เออข่อย
แม่น
มีหมองยืนแถวนี้นะ
ฮู้อยู่ ไอ้พวกบ่าวยาวบ่าว
เพราะว่านี่มีคนเดียวเลย
เออ
พวกนั้นมาอีกก็หลายอีก
แม่นประมาณ10คน
เจอหลายคนแล้วว่า
ข่อยว่าสิเจออันบ่าวไลพาลุยนี่นะบ่เจอซ้ำ
บ่เจอขึ้นขึ้นเฮ็ดโปนบ่
ไปเชฟโปน
ข่อยจื้อทางมานี่ก็ย้อนเราหั่น
เด้อ
เอาเว้าเว้านี้ก่อนเว้านี้ก่อน
ไหน เอาแหมข่อยว่าแล้วนะจะพาข่อยลามอันน่ะลาบัดนี้เลยยกเลิกกัน
โดยโดย
ลาบัดนี้เงินมันยังค้างอยู่นะมันยังค้างอยู่หมู่ประมาณพันเอ็ด
พันเอ็ดสองห้าดอน
โดย
สหรัฐแล้วบัดนี้บ่จักสิไปทางใดคันสิเอาเข้าวัดมันก็วัดเพิ่นก็มีเบิดแล้ว
โดยโดย
อืมเพิ่นก็บ่ได้สร้างหยังต่อก็บ่ได้เด้วัดแต่ละวัดนะเขา
โดยโดย
บ่แม่นบัตร
เจ้าสร้างเบิดแล้ว
บัตรนายทุนอยู่พุ่นนะ
อืม
อืมเพราะว่า
บ่เว้าดอกไงขึ้นมาหยังครับแล้วบัดนี้ก็เลยเห็นพวกเจ้านี่ไปหาซอยคนทุกข์คนยากตะกี้เพิ่นก็ส่งมาส่งซอยเท้าสินไซหั่น
โดย
อืม
เออฝากให้เพิ่นนี่250
สินสินไซ
โดย
แล้วก็อันน่ะฝากให้อันน่ะเบาเสียง150
พาเลาะ ตอนนั้นพวกข่อยโทรมาพวกเจ้ากำลังมาจากขอนแก่นบอกกับ
หักแต่ หัก150 หักแต่ว่าก็เฮ็ดแบบเอาให้เบาเสียง50เอาไปซอย100จังซั่นน่ะแต่เพิ่นเอาไปซอยอันน่ะ2ล้าน5แสน
บอกกับประธานปองอ่ะ แล้วบัดนี้จึงว่าแนมเห็นพวกเจ้ากันเลยจะเอามามอบให้พวกเจ้านี้เอาแต่พวกเจ้าสิไปไปจังใดบัดเนี่ยไปซอยคนทุกข์คนยากคนจน
เบาเสียง เออ
อืม
ก็คันนั่นน่ะน้องสินชัยเพิ่นเงินเพิ่นบ่พอผัวเพิ่นก็อยากให้เพิ่นหั้นแหละแด่น่ะ
จุดประสงค์นี้ก็จะช่วยน้องชิงชัยหั้นเนาะ
แม่น
พ่อแม่เพิ่นคือ
ซอยเบิดทุกคนนั่นแหละ
โดยแต่ก็
ซอยเอาแต่เอาแต่
ก็ซอยเออ
แต่ก็แบ่งก็ได้
เจ้าเจ้าแนมเห็น
แบ่ง
เฮ็ดแม่
อืม
แบ่ง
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 ไปช่วยน้องชิงชัยนี่แล้วก็ช่วยทางอื่น
แม่นก็ซอยเออ
อืมแบ่ง
แล้วตั้งแต่พวกเจ้าว่าเห็นเขตใดมันเป็นจั่งใดหั้นนะ
โดยโดย เพราะว่าตอนนี้ก็มัน
แล้วเดี๋ยวนี้หั้นเรตมันเท่าใดเดะเรตเงิน
เงินบ่เราก็บ่ได้บ่ต้องต้องถามร้านแลกเปลี่ยนมื้อต่อมื้ออะนะมันมันบ่ส่ำเก่า
แต่ละมื้อมื้อต่อมื้อเพราะว่าแต่ละมื้อมันบ่คือ
ตอนตอนค่อยลงมาหั้นมันน่ะนะ
เรตเงินมันก็ขึ้นๆลงๆเนาะพี่น้อง
โดยเพราะมันมันขึ้นลง
สามสิบสี่ปลายสามสิบสี่ปลายตอน
บัดโฟนพวกเจ้าก็ใช้ได้แต่โฟนข้อยคือใช้บ่ได้วะ
พ่อใช้ไอ้นั่นบ่มันต้องใช้ไอ้นั่น
ใส่
มัน
eSIM ติ
ซิมซิมลาว
บ่
บ่อิเล็กโทรนนั่น
ใส่อันนั้นใส่บล็อก Wi-Fi เอา
อ๋อ
อืม
ใช้บ่ได้
ฮัลโหลน้อง
ก็ถามทางห้าง
อันมื้อนี้มื้อนี้เรตเรตเงินเท่าไหร่ก็อันน่ะเงินดอลลาร์แลกบาท
สามสามปลาย
โอเค
โอ้ยเป็นแต่หยังแท้นี่
เลยอะไรพอ
เฮ้ย
ไปมื้อเช้านี่ก็ซื้อ
หลาย
มื้อเช้านี้ก็ออกมา
เลย
ตลาด
เห็นแต่นั่นเห็นแต่เบายาวน่ะเราหยำ
ซื้อเครื่องไปให้เพิ่นเฮ็ดกินนั่นล่ะ
สามพันสามร้อยแปดสิบบาทเนาะ
โอ้มันคือก็
โอเคโอเค
สามแปดสิบต่อร้อยดอล
ลงในมื้อนี้เนาะ
ลง
อ๋อโอเคโอเคขอบใจเนาะ
โทรหาห้านอัตราแลกเปลี่ยนห้านในมิก
สามพันสามร้อยแปดสิบบาท
โอ้ลงมาให้กรมว่านี่เด้
ดีอยู่มันลมมันถ้าบ่ลมมันสิเอา
เอามานับเงินดูแม่ค้านะมันไปเป็นแม่ค้า
แม่ค่ะ
มาแม่แม่ค้ามานับเงินมามา
บ่มีค่าบ่นี่ขายหยัง
เลย แต่ว่าทำเงินขาดเงินแม่พี่
อ่า
ขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่าง
เอ่อพันหนึ่งได้สาม
บ่
โอ้ดูไม่ขายก็ขายพี่
ขายฮอดยาบ้าพู้นบ่
พันหนึ่งได้สามหมื่นปลายเนาะ
มึงดูว่าขายทุกอย่าง
พันพันสามพันหมื่นสามหมื่นสี่เนาะไล่หมื่นสี่ค่ะอ่าไล่ไล่มึงดูนับมึงดู
ลมหนาวมื้อนี้เนาะวานนี้ยังบ่ได้หนาวหรือว่าวานนี้ก็หนาว
โอ้เมื่อวานนี่ฮ้อนฮ้อน
โอ้
วันนี้ฮ้อนวันนี้มีลม
เป็นจังใดป้าเฮือนนั่นบ่าวไปตะโมตอนแต่ละ
ยังยังยังบ่ทันแล้วเทื่อ
เห็นแต่หลังคาตึกเยิงๆบ่
เลย
เป็นเงิน
ได้ยินเพิ่นว่ายังงัดบล็อกแก้วซั่นหาบล็อกแก้วได้ก่อ
หลังคาลงแล้วซะหมด
บ่ได้เห็นออกเพิ่นโดนแล้วซั่นดอกสาวแววตาเนี่ยก็เห็นตั้ง้แต่
โอ ไปแล้วไปก่อนแล้ว
บ้านน้องป่าพุ่น
ไปก่อนแล้วโดย
บัดนี้ร้อยหนึงก็สามพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามพันสี่ เศร้าห้าดอนได้เท่าไหร่บัดนี้ ได้เบิด
เฮ็ดปิ้งไก่
หนึ่
25ดอลได้25ดอลสิได้เท่าใด
หนึ่งสองหมื่น
มัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ประมาณเก้าร้อยห้าสิบบาท
950บาท
สองหมื่นเก้าได้ไหมลูก
บ่ อ่าบ่แม่นบ่แม่น
สามหมื่นสามหมื่นเก้า
โอ้ยนับเบิ่งแม่นยังบ่ได้นับ
แปดแปดร้อยห้าสิบ
บ่ได้นับเลยหั่นยันดึงออกไปแด่น่ะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามหมื่นเก้า
ถูกอยู่ว่ามันเท่าใด
คือหลายแท้นี่
เท่าใดก็
หึ
เท่าใดมันเท่าใดนะเอ
ทั้งเบิด่น่ะพันเอ็ดบ่
อ บ่เออ1,125ดอล
แปดเก้าห้าเด้อ
34,000 34,000แล้วก็ใส่
สามสะ
3,000ก็37,000
สาม
30,000 37,000อ่า
สามหมื่นแปดกับเก้าห้าบาท
38,000กับ25 บาท
ถ้าถ้าเท่าไหร่
เออ39,000ก็พอดีแล้วล่ะ
สามหมื่นเก้าเลยบอกแม่
เออ
สามหมื่นแปดเก้าห้าบาท
โอ้ย
เออ
สามหมื่นเก้า
อืม
เบิ่งเด้อญาติพี่น้องเอ้ยบัดนี้เงินเอามามอบให้เพิ่นแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ย
พี่น้องทั้งหลาย
เราทำ
เงินน่ะนะ
สามหมื่นเก้า
เงินพันเอ็ดกับ25ดอน แต่ว่าเอาเป็นเงินบาทให้เพิ่นตีตามเรตนั่นล่ะ
เป็นสามหมื่นเก้าพันบาทเลยได้ค่ะ
สามหมื่นเก้าพัน
โอ้ยสามหมื่นเก้า
โอ้ดังก็บ่จิตเอาหัวอยู่
แม่เราบ่ได้ยินนะเนาะ
เออ
พวกเจ้ากับภาคกันนั่นประเด้พอให้หัวให้มวนเนี่ยเนาะไอ้มิจิลีอยู่เหยืองอยู่ก็ได้
เรื่อง
เลย
บ่เมฆเลยแห่งบ่ปากบ่ติง
อันนี้หัน ทางลูกที่ให้ทั้งบ่เตียงเก็บไว้เด้อแม่เด้อ
ลง
เออ
โดยเพราะว่าลูกเป็น
อืม
เดี๋ยวสิลงเติมน้ำมัน ก็นะเอาบ่เตียงอะ
เอาอันนี้ก็ว่าคือกันแหละห่วยว่าจักหน่อยไปนี่ไป
โดย
อ่ะทางทางแม่เพิ่นสิอันนั้นบ่ใช่ว่า
จ่ายหมดแล้วแล้วเด้นี่ ฮะ
บ่แม่เราก็แล้วแต่เฮาคุยกันน่ะแต่ว่าทางป้าแม่นทางทีมงาน
ทีมงานเราอะนะ
บ่มีตั้งแต่อยากอยากให้อันแบบเพิ่นออกหลายซอง คือสมมุติว่าคนอยู่พุ่นหั้นนะ
โดย
อาๆๆ
ผู้หนึ่งเบิ่งซองเจ้าผู้หนึ่งเบิ่งซองนั้นหั้นนะบัด
ให้เขาเห็นว่าซั่นซะ
อาๆ
ผู้บางคนบัดเบิ่งซองนั้น บัดสักคันสิใส่ให้แต่เจ้าทายอะนะ
แบบแบบย้านเพิ่น
อ๋อ
บัดนี้พัดพลาดไปซะแล้วเพิ่นบ่เห็นน่ะนะ
บ่เห็นซี้บ่
ย่านแบบ
คันของ
โดย
ได้หลักฐานพยานหลายคน
แม่นี่บ่ได้ยากคันของแม่นี่ไผอยาก มอบไปแล้วก็แล้วโลดสบาย
อ๋อ
เออ
โดย
บ่ย้านว่าย้านว่าแม่ว่าอยากแบ่งให้คือทางผู้นั้นแหน่ไปช่วยผู้นี้แหน่บ่ได้
โดยโดยโดย
อันนี้แล้วตั้งแต่ตุเจ้าอยากเฮ็ด
อันนั้นบ่ อา
แล้วแต่ทีมงานคุยกัน
เออ
โดยแต่ว่าตอนนี้
เราอะแม่
เออ
หันป้าน่ะสิให้ทั้ง
บ่เตียงกำไว้ก่อน
บ่เตียงกำไว้ก่อน
แม่น
เออ
แล้วแม่แล้วลูกสิให้ทั้งบ่เตียงกำไว้ก่อน
เพราะข่อยเบิ่งพวกเจ้าอยู่ตลอดดอก เป็นจังไดเพราะข่อยก็ฮู้เบิด
โดย
อืม
โดยๆ
ข่อยฮู้เบิด แต่ว่าพวกเจ้าบ่ฮู้ข่อยซื่อๆ
แต่พอเฮ็ด YouTube
เอ้าเพิ่นแฮงเว้าเพิ่นว่าเขาเจ้าแปลงเฮือนอยู่ย่างเข้าไปไป
เออ ข่อย
จับมือเขาเจ้าโลดเขาเจ้าสิว่าจังได
ข่อยคิดว่าข่อยสิมาแบบให้เขาเจ้างงๆนะพวกเจ้างงๆพวก
เออ
มันมาบ่เห็นไผจักคนว่า
เจ้าซุ่มกันอยู่นี่ตลอดได้แม่นบ่ข่อยสิมาข่อยสิย่างจับมือผู้นั้นผู้นี้ก็เอิ้นชื่อเบิดอะนะ
มาเซอร์ไพรส์เพิ่นน่ะ
โน
เออ
เจออันน่ะทีมงานเฮาเซอร์ไพรส์ขึ้นเหนือ
อืมเออ
ขึ้นเหนือวัด
ก่อน
จังนางฝนนั่นนางแตวจังซี่ข่อยก็ฮู้บ่ได้ข่อยสิว่าบ่ต้องงงดอก
โดย
แล้วข่อยสิเว้านำหลังก็จับมือไปเบิด
เออ
วางแผนไว้
วางแผนไว้
มาบ่เป็นคือคิด
ก็
เลย
ซ้ำเนาะ
คือสบุญแล้วเอาเงินไปใช้เสาหลักอันนั้นนั่นแหละ
เออ
ให้นางฝนไปเคลียร์เบิ่งนั่นแหละโอ้ว่าผัว
โดยเอ้า
เลย
แล้วก็
พี่น้องเอ้ยเนาะก็อันแม่เพิ่นมอบเงินไว้ให้39,000บาท
เลย
อันนี้เงินจำนวนนี้มันมีชื่อผู้ใดแหน่ทั้งเบิด
เออ
บ่ผม
โอ้มันใส่บ่ไหว
มันใส่บ่ไหวมีแต่
โอ้เงิน
คนเงินสมาคมเขาอยู่ในเมือง
ใส่บ่ไหว
เมืองเลมอนหั่น
มีแต่ให้เบ้า
มีแต่บอกว่าออกว่าเงินมาจากอันน่ะสมาคมเมืองเนี่ย
เมืองเลมอน
เขียนให้เราไว้ เขียน เขียน
โดย
เออ
เขียน
โอนว่า
เขียนให้เรา
ใต้
เลมอนแล้วก็แล้วต่อ
เลมอน
อืม
เลมอนวอชิงตัน State ว่าสิโลด
โอ้ยมันมันจะขัดๆ
วอชิงตัน
มันสิมาคัดอันบอลสเตทนี่นะเนาะ
เออ
ว่าจะตรงสเตย์
เออคืออยากก็ยากเนาะ
โอ้ยก็แต่วอชิงตันซื่อๆก็ได้
เออเซโนสวรรค์สิก็เว้าง่ายอยู่
เอาวอชิงตันนี่ยังใครอยู่
เออ
เนาะ
เอ้ไว้นั่นเนาะ
เขาก็เว้าความลาวเฮานี่แล้ว
เออ
เลย
เออ รัฐวอชิงตัน เมืองเลมอนแล้วก็
รัฐวอชิงตันนี่ยัง
เออ
เออ
คืออยู่เนาะเนาะสเตย์อยู่นะเด้
บ่แม่นเว้าได้พร้อมเทื่อเพิ่นบอกสามเทื่อก็ยังจำบ่ได้มัน
แม่น
เออ
มันเว้ายากหั้นนะ
ข้อยก็เว้าภาษาลาวเนี่ยนี่นะ
เออ
นั่นเลย
มีเกียร์บ่มีเกียร์บ่
วอชิงตันกับวอชิงตันเลมอนกับเลมอน
มีมีเจียบ่วันมี
เมืองเลมอน
เออใส่ตั้งแต่ว่า
คันเว้าภาษาของแท้มันก็มีเสียงต่างหาก
บ่ บ่บ่เป็นหยังนี่นี่ก็ได้เอาพอเอาพอเว้าที่นี่เลยก็ได้เอา
โอ้ยเรื่องว่าใช่ไหมแหละ
เว้ารถ
อ่าเว้าสมัยนี่บอก
โดยเว้ารถเว้ารถ
อ่าหยัง
เอาเว้าคือพอเว้ากินนี่นะ
เออ เงินมาจากเมืองเอ่อเลมอน รัฐวอชิงตัน State
เงินน่ะนะสมาคมเฮาหั่นล่ะ
ผมเฮาละฮอดมือฮอดถึงเพิ่นแล้วเด้อมอบเพิ่นถึงเพิ่นแล้วคันเว้าเล่น
เอามามอบให้เพิ่นแล้ว
ทางปึ๊บเกิดยาว่าปั๊บเดี๋ยวก็
ก็เว้าได้อีกได้ละเด้ก็เว้า
อ๋อได้แล้วแล้ว
ลืม
ได้
โอเคไอ้เฮาเฮาสิไปฟังเอาดิ
คันว่าคันว่าเอาอีหลีก็เว้าบ่ออก
เออ
เว้าเว้าสักกะยะ
แม่น
นั่นแหละแต่เฮาเฮาลืมก็สิไปฟังเอามันมันง่ายอยู่
ก็ง่าย
จักคำลงท้ายแล้วเนาะ
อ่า
คนลาวเขาเขาเอิ้นวอชิงตัน
เออ
State
วอชิงตันสเตท
บ่เล่นเสียงวอชิงตัน State แล้วก็เมืองเลมอน
เออ แต่ว่าคนเขาเขาบ่ฟังเขาบ่เข้าใจ
บัดคนเขาเขา
รัฐอันวอชิงตันนี่คือรัฐบ่
รัฐ
รัฐ
อ๋อรัฐวอชิงตัน
อืม รัฐวอชิงตัน State
เออเพราะว่ามันมีสองวอชิงตันเด้
คันคันคนเขาว่าเขาเว้าในอยนึง
แม่น
ก็เอิ้นวอชิงตันไปชิงชิงไปเขาก็บ่จัก
บ่ได้
เลมอนเขาก็ว่าเลมอน
เออ
แต่นะมันเว้าก็บ่เข้าใจ
โดยเนาะเอาก็ได้รับเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องใน
เออ
โดย
ทาง
นะ
อ่าพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศเนาะอ่าสหรัฐอเมริกาเด้เนาะ
อืมเป็น
เออ
โดยพี่น้องเลยก็อ่าต้องขอขอบคุญขอบคุณขอบมกขอบใจหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกผู้
โดย
ก็ยามมีอันอีหยังก็
ทุกคนเนาะ
พวกข้อยก็ส่งมาเทื่อเล็กเทื่อน้อยไปอยู่จังซั่นแหละ
โดยโดย
ก็ส่งเคยส่งมาตอนนั้นติดต่อบ่ได้อันอันไปซอกหาหั่นเงิน 300ดอลก็กลับเมืองอเมริกาคือเก่าแล้วจังค่อยโอนมาใหม่ตอนนั้นก็ดี
โดย แม่น แม่น
บ่ได้ย้อนเรานี่
เออ
โดย
เราซื้อสาวบุญบ้านนาไปซอกอยู่บ้านนาพุ่น
มีแต่หมักแตงบัดนี้
พอละ
เออผิดกัน
พอแล้วว่าเมื่อวานนี่พากันหัว
ผิดกันกับเมียเป็นง่ายเลย
กันว่าเมื่อวานนี่
เออ
เออ
จนสิ
เลย
เอาแนวว่าสาวบุญ
ถีบกันลงรถละว่า
ขอบคุณแม่เด้อแม่เด้อเนาะแล้วก็พ่อ
บ้านนาเนาะเราก็สิคนไทยบ้านนาที่จังว่าใส่สาวบุญบ้านนา
โดย
ไปซอกว่าซั่นป๋าขับรถออมทีบบ่เห็น
เออ
ต้องใส่สบู่มันโคกได้ซะบัดนี้เนาะ
เออ
เนาะแม่นอยู่
ไปบ้านนาน่ะมีแต่หมักแตงกับอัน
เออ
เออ
นั่นแหละขายแต่เซลอยู่เนี่ย
เออ
ไปมาจนสิพิษกันยันกันออกรถ
จนชีวิตกันเลยมาตอนนั้นนะ
โดยโดยเอาจั่งใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเนาะทาง
โดย
เลย
ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดซุผู้ซุคนนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นก็ว่ามันหลายแรงก็เลยบ่ได้ออกชื่อออกเสียงเนาะ
โดย
เออหลายคนมันหลายคนออกชื่อบ่ได้
อ่าโดยก็มีแต่ว่าให้
มีแต่ออกชื่อ
ได้บุญได้กุศล
มีแต่ออก
ขบวน
หลายๆเด้
ออกชื่อสมาคมเขา
อเนาะ โดยอ่าทางผู้ใหญ่ใจบุญที่อ่าช่วยเหลือเนาะอ่าคนทุกข์คนยากในสปป.ลาวเราก็ขอให้ทุกท่านจงอยู่ดีมีแรงเนาะสุขภาพแข็งแรงเด้อขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานอายุมั่นขวัญยืน
โดย
นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบมือมาขอได้แก้วมณีโชติโทษให้อย่าให้มาพานมารให้อย่าให้มาเบียด และขี้เดียดจังไรอย่าให้มีมาใกล้เด้อบ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานนั้นๆ ตลอดปีและตลอดไปเนาะผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุผู้ทุกคนรวมอ่ารวมถึงทั้งพ่อทั้งแม่เบิดสุผู้ทุกคนเด้อ
โดย
สา
พ่อแม่เนาะ
เอ
สาธุ
อยู่ดีมีแรงไปทาง
อธุพี่
พอ
ใดก็เดินทางตลอด
น้องเอ้ย
เดินทางปลอดภัยอย่าหลงทางอีกเด้อพ่อเด้อ
ปลอดภัยเด้อพ่อเด้อแม่เด้อ โดยพี่น้องเอ้ย
พรดีขนาดพี่น้องเนาะ
มีแต่เดี๋ยว เดี๋ยวบ่เตียงสิไปเฮ็ดจั่งใดก็เดี๋ยวบ่เตียงสิแจ้งรายละเอียดอีกเทื่อหนึ่งว่าเจ้าช่วยผู้นั้นผู้นี้คือว่ามีเท่าไหร่ซี้นะเนาะ
โดย โดย
หรือว่า
อยู่จังซี่แล้วเขาเจ้าบ่พอหยังก็ซอยไปแด่ไปหยัง
ตอนนี้ทางป้ามีอันนั้นบ่ซะมีแบบแบบเป็นเป็นเคสที่มันอันนั้นนะแล้วก็แบบยังยังยังบ่มี
ตอนนี้ยังตอนนี้
ตอนนี้ยังบ่อันนั้นดอกตอนนี้น่ะ
โดยถ้าว่าไอ้นั่นเดี๋ยวสิคุยอีกเทื่อนึง
แม่นถ้าว่านั้นเราก็ก็แบ่งกันไปตัวใดมันจำเป็นหั้นน่ะ
โดย
เออ
แม่นแม่น
เรา
แล้ว
ตัวใดมัน
ก็เอาตัว
จำเป็นเดี๋ยวสิ
จำเป็น
ตัวมันจำเป็นก่อน
บอกว่าตอนนี้ก็ คือเคสทางไปก็คือไปเรื่อยๆอยู่ตอนนี้ก็บ่ถึงว่าหนัก
เออ เออเพราะว่าบางช่วงบางตอนมันก็บ่รู้บัดมันมามันมันแบบ
แม่น
โดยมาบัดเดียว
ฉุกเฉินก็มีหลาย
แม่นแม่น
ฉุกเฉิน
นะเราก็เราก็เอาเงินจำนวนนี้ใช้ตัวนั้นก่อนเนาะ
แม่น
โดย
อ่าก็คือ
นั่นแหละป้าก็คือฮู้แหละทั้งบ่เตียงไปนู่นไปนี่ตลอดอาชีพ
โดย
พ่อคนหลายกว่าเฮาเนาะ
แม่นแม่น
คือเฮาก็มีแต่วงเวียนอยู่แถวบ้านน้องแต้วแล้วกับบ้านน้องนิ้ง
แต่ว่าเรื่อง เออถ้าว่าเรื่องหลายเนี่ยบ่มันบ่บ่พอ
อืม
ขึ้นไปเชโปนนี่ก็
ก็ได้ว่ามอบให้ทางบ่เตียง
เออ
แม่น
เก็บกรรมไว้
แม่น
กำเงินไว้
หลายหลายอยู่
โดยก็มีอหย่างก็ได้ว่า
แม่น
เป็นจะได้บ้านน้องนิงหั่น
มีเคสใดที่ว่าลูก
ปลุกระว่าเฮือน
เออ
แล้วน้องนิงก็ถึงก็แล้วพ่อย
ก็ปลุกแล้วพ่อยก่อแล้ว
อืม
ก็ได้หลายกว่าน้องน้ำผลแล้วล่ะ
แต่ว่าเราเห็นเคสใดที่ว่าหนักๆแล้วเราจังคุยกัน
โดย แม่นอย่าว่ามีแบบฉุกเฉินลางเทื่อมันเราไปเจอทุกข์ยากอนาถาแรงแบบเขาเจ็บป่วยพาไปหาหมอบ่มีเงินอิหยังซี้นะเราก็
แม่นแม่น
บางหนึงเขาก็เห็น
แบ่งตัวนี้ไป
แม่น
น่ะนะ เห็นที่ว่าอันน่ะนางนั้นออกลูกใหม่ๆไปปลุกอันน่ะปลุกกระเทิบอยู่แคมทางรถน่ะนะเพราะว่าโอ้ยตายแล้ว
แม่น อ๋อ พุๆเซโปน
อืม
ว่ะก็เห็นตัวนั้นละ
โอ้อันปู
นั่นแหละทีมงานนี่
ป้าโทว่ะ
ปูนเตาไฟอยู่หั่นบ่
ขึ้นไปพุ่นแหละ แม่น
เออ
เออ เห็นเบาจันเบาเสียงไปแถวนั้น
แม่นๆ
เออซื้ออันผ้า
กับ
เออ
บุญบ้าน
กระตาดมาใส่
กับเออบ่าวบุญ
แม่น
สารวัน
ทีมงานขึ้นไปดูแลทั้งพุ่นแหละตอนนี้ก็หลายหลายเคสอยู่
ใจต้นเขาเนาะไปอูดคนไฟอยู่ในเอ้ยเด็กน้อยอยู่จังได
แม่น แม่น หลายเพาะ
บ่ได้เบิ่งหยังเลยเบิ่งตั้งแต่อันทีมงานตุเจ้านี่แหละอยู่หั่นน่ะบ่ได้ไปใส่เลยบ่ได้เบิ่งหยังเลยอยู่หั่นเออ
เออ
เอาอันพวกค่อยฮู้จักทางมานี่น้ำเบาไหลได้
อ๋อฟังเด้อบ่ไรเด้อ
เออ
บ่ไร
แม่น
เออเบา
พาเลาะ
เบาไหล
ลอยเราไป
เรา
แล้ว
ซื้ออันตะด่าง
ไปซื้ออันนี้แล้วเราทายไป
ซื้อซื้อปูนหรือตะนางเนี่ยเราไป
เออกับซื้อ
แล้วบัดนี้เราละ
เราทายก่อน
ปูนไปโรงเรียนหัน
จือ เรา
อ๋อ
เราทายเด้
จือทางเข้ามาบัดนี้นะ
มาถึงเป๊ะ
เออ
อ๋อ
ก็บ่ถึกเป๊ะละเลยหน่อยนึง
เลยนิดนึงพอ
พอดีกายไปแล้วเห็น
กายตูบ
อืม
ตู้โอ้ยกายแล้วว่าซั่นก็อวยคืนตู้ตัวนี้แหละตู้ตัวนี้แหละเพิ่นว่า
อืม โดย
แต่ว่าเพิ่นมาเมื่อวานนี้
ก็กลับคืน
บ้านบ้านแท้ๆพ่อกับแม่น่ะอยู่บ้าน
อยู่เวียงพุ่น
อยู่เวียง
อยู่บ้านสายปอกไต
อันนี้ มาหาพี่น้องบ่
มีน้องสาวอยู่อันน่ะพังเฮง
ทางเฮง
อ๋อ
อยู่
บ้านเราสุริยะ
เอียงเกาะ เออแปะติดบ้านเรา
เราสุริยะเออแต่ก่อนเราก็ไปขาย
ลักหนึงลักป่ายบ่
ขาย ขายเครื่องอยู่อยู่นั่น
ขายหมังมู
เออ
ขายหมากหมู่ตลาดบ้านเราสุริยะน่ะ
เออ
เออ เออ
ขายหมังมู
ปลูกเองหั้นแหละแต่ก่อนพ่อค้าหมากหมู่ได้เราน่ะ
เออ
เอ้าบัด
ขายขาย
แบ่งก็ได้บ่แม่
เอาปันกันปันกัน
เอาเราย่อง เอาเราย่องเขาเออจะมาเห็นจับเงินมาจักเนาะเออโอ
อืม
บ่ค่อย้มาคุปีได้ปีนี้มาส่งเทื่อแล้วมาสวรรค์นี่
โดยโดย
มาเฮือนน้องสาวนี่ละ
โดยโดยเพราะว่าแต่กี้เคยไปอยู่แต่ว่าทางยากๆหน่อยหนึ่งเนาะ
โอ้ย
โอ้ย
เอ้าพอแล้วว่าอยู่ที่ไหนก็บ้านใกล้
ถือพาแล้วบ่ต้องไป ถือพาถือพาแล้วบ่ต้องไปไปแถวนั้นนะ
บ้านใกล้แต่ทางไกล
บ่บ้านมันก็บ่ได้อยู่ไกลใกล้อยู่แต่ทางมันไกลอยู่
เออ
บ่ยากปานใดเดี๋ยวจะขายบ้านจะควงลาย
เออมันใช้เวลาโดนหน่อยหนึ่งเนาะ
เออ
โดย
แม่นมันก็ก็คือกันได้ได้ที่เว้ามานี่ก็
เป็นจังไดทั้งบ้านนั่นทั้งบ้านนี่หยังก็บ้านน้องป่าบ่ได้ไปใครพาไปแล้วบ่ได้ใครไป
เออบ่ใครเห็นได้เด้บ้านน้องป่านะ
เพราะว่าเพราะว่ามันบ่มีหยังเลยเดะพ่อ
มันมันแล้ว
เพราะว่าเราแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
มันจบ
สมบูรณ์หมด
เจ้าออก
เบิดแล้ว
ทุกอย่างแล้วก็บ่ได้แม่นเพราะว่า
ไปเนาะ
โดนๆเห็นนั่นผู้ใดแก้วตาบอกคนหนึ่งครับ เขาเจ้าเราเอาเอาออกเลย
แม่นสอบแก้ว
โดยเพราะว่า
แก้วตาบอกกับมุกดาบอก
เพราะว่าคือเห็นช่วงหนึ่งหั้นก็เพราะว่าน้องเพิ่นก็ลงไปเฮ็ดงานเฮ็ดการแต่เขาน้องหมวยน้องหยังจั่งซี้นะมันก็เพิ่นก็อันนี้แล้วก็เลยแบบมันแล้วทุกอย่างแล้วนะเรือนชานเลา
เออแล้วเราก็ไปเขตใหม่เนาะ
แม่น แม่นเราก็ไปเลยเลย
ก็ คันสิเว้าเฮือนก็ดีแล้วก็หมดความเป็นห่วงแล้วเนาะ
แม่นเพราะว่าเราเราเฮ็ดให้เพิ่นแล้วทุกอย่างแล้วเราก็เราก็ไปที่ว่าเคสที่ยังหนักอยู่หั้นนะ
อืมแม่น
ตอนได้นั่นน่ะเราก็ไปเลยเลย
อย่าไปจับมันนะเบิ่งอะน่ะ
ฮะโอ้มันก็ตลอดชีวิตมันก็บ่ไหวแหล้ว เออแม่นเราก็
เฮาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านแล้วพอแบบเพิ่นมีไม้มีมือแล้วมีอยู่มีกินแล้วก็
แม่น ก็แบบแบบว่าไปไปเยี่ยมอยู่แต่โดนๆไปเทื่อหนึ่งนะ
ปล่อยเพิ่นทำมาหากินเองบัด
แม่น
แม่น
เพิ่นก็ใหญ่ขึ้นนำละเด้เพิ่นก็ดี
แม่นเราเราต้องเฮ็ดแบบนั้น เพราะว่า
พ่อแม่สิกลับเมื่อผูกแขนอีกบัดนี้
เออเพิ่นเปลี่ยน
แม่นเออก็บ่แม่นบ่แม่นว่าสิอันน่ะ
โอ้จะขึ้นเวียงเมื่อใดแม่
ว่าคันแล้วเวียกแล้วก็ว่าจะขึ้นมื้ออื่นนี่แหล้ว
โอ
มันอ้ยู่ยากมันโทรศัพท์ใช้บ่ได้
แบบแบบว่าอิหยังก็สัญญาณเพิ่นน่ะมันสูงกว่าบ้านเฮาเนาะใช้
ติดต่อไผก็บ่ได้เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้
4G เปลี่ยนแต่เวียงฮอดสวรรค์ก็ยังคือเก่า
มันมันมันบ่แม่นแต่มันเป็นอะไรล่ะ
แม่น
เพิ่นตัดแบบมันคือ
ใส่บล็อก Wi-Fi
บอก Wi-Fi ให้มันเป็น 4G โพดพอค่อยมามันเป็น
คล้ายๆเฮาซื้อมาจากไทยที่ดีจังเนาะ
5G
ต้องอันเปลี่ยนได้แม่นบ่ให้เป็น 4G นะเจ้าจักบ่
มันต้องต้องไปให้ร้าน
สามสิบ
ไปตั้งเอา
เขาเฮ็ดให้
ไปก็ไปให้ห้านเฮ็ดนั่นแหละ
นะตั้ง 4G นะ เพราะว่า
ว่า
อยู่เวียงก็เข้าสองเทื่อสามเทื่อมัน
อยู่นี่เขาใส่หลักเก้าก็ไปใส่หลักเก้า
มันอยู่นำเขามันผัดใส่ได้
มันก็บ่ได้
มันออกจากเขาแล้วมันใส่บ่ได้มันเป็นหยังเป็นจังซั่น
ได้อยู่เวลาเขาเฮ็ดอยู่ห้าน
ให้ทั้งแม่คุยกันก่อน
ไปอยู่ไวไฟในร้านมันก็ได้เด้อเนาะแต่ออกจากร้านมันก็บ่ได้คือเก่า
แม่นเพราะว่าใช้ Wi-Fi
พี่น้องเนาะ อ่าทางบ่าวเหวียดเองคือจะขอโตวลำลาสะก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเวลานาทีเฮียนแล้วพอสมควรแล้วพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนำไม่หลายนะพี่น้องเนาะเอาท้ายนี้ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี